อย่าพึ่งเล่นหุ้น ถ้าคุณยังไม่ดูคลิปนี้ ตอบสองข้อมาพอ หากคุณเป็นผู้ที่สนใจในหุ้น คุณกลัวหรือไม่ เมื่อได้ทราบข่าวว่าคนเล่นหุ้นขาดทุนยับเยิน หมดตัว ฆ่าตัวตาย เพราะเสียหายจากตลาดหุ้น คุณพะวงหรือไม่ ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นได้จริงกับตัวคุณเอง หากก้าวเข้ามาในตลาดหุ้น แน่นอนว่าการที่คุณคลิกเข้ามาฟังในคลิปนี้ คุณเองน่าจะมีความสนใจในตลาดหุ้นไม่น้อย หรือแม้แต่จะเป็นผู้เล่นในตลาดหุ้นอยู่แล้ว ก็ไม่เป็นไร เอาละครับ ในคลิปนี้ผมจะขออนุญาตแชร์ข้อมูล ความรู้ที่ควรมีก่อนเข้ามาในสังเวียนตลาดหุ้น โดยจะมีคำถามเพียง สอง ข้อ ให้คุณเข้าใจตัวเอง เพื่อปรับแต่งความคิดและเลือกเครื่องมือการลงทุนอย่างถูกต้อง และเมื่อฟังจนจบคลิปนี้แล้ว คุณก็อาจได้สูตรพร้อมรบในสนามหุ้นแบบสั่งตัดที่เหมาะเฉพาะคุณเองจริงๆ เหมือนจอห์นวิกอะไรทำนองนั้นนะครับ เข้าประเด็นสู่คำถามแรก คุณกล้าได้กล้าเสียหรือไม่ บางคนอาจรู้สึกได้ว่าคำคำนี้ไม่น่าจะเอามาถามกับนักลงทุน ควรจะเอาไปพูดกับนักพนันเสียมากกว่า ผมจะมาย้ำว่านี่คือคำถามสำหรับนักลงทุน ถามอีกครั้ง คุณกล้าได้กล้าเสียหรือไม่จ๊ะ นักลงทุนหลายท่านก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าหุ้นมีความเสี่ยง แต่ก็เพราะมันมีความเสี่ยงนี่แหละ มันจึงเป็นตัวนำผลตอบแทนมาให้สู่คุณ ตามกฎเกณฑ์ธรรมชาติแห่งการลงทุนที่ว่า High Risk High Return ความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนสูง ความเสี่ยงและผลตอบแทน เป็นสิ่งที่คู่กัน เหมือนกับแสงกับเงา หรือหยินกับหยาง แยกกันแทบไม่ขาด สองตัวนี้มันคือเพื่อนรักนั่งรถไฟมาขบวนเดียวกันนั่นแหละครับ ถ้าคุณเลือกความเสี่ยงต่ำ คุณก็ไม่ควรลงทุนในหุ้น โดยหันไปฝากธนาคาร หรือซื้อหุ้นกู้ในเกรดสูงๆแทน เพราะมันความเสี่ยงต่ำที่จะทำให้โอกาสสูญเสียเงินของคุณนั้นไม่มาก แต่เมื่อผลตอบแทนมันน้อย เงินฝากได้แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หุ้นกู้ก็อาจได้เพียงแค่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นแล้ว คนจึงหันมาสนใจที่หุ้นแทน เพราะมันอาจสร้างผลตอบแทนได้มากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถ้าหากมองเอาความผันผวนที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน คุณอาจเริ่มเล็งเห็นว่ามันมีโอกาสที่จะทำกำไรได้ถึงวันละ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีทางเป็นไปได้ ซึ่งหากทำได้จริงตามนี้ เงินทุนของเราอาจโตเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเป็น สิบ เท่าเลยก็ว่าได้ เมื่อคุณรู้แล้วว่าเกมของเรา เกมในการลงทุนมันอยู่ในรูปแบบเช่นนี้ ประเด็นสำคัญก็คือ จังหวะเวลาที่นักลงทุนมีหุ้นถือถูกทาง นักลงทุนส่วนใหญ่ไม่มีปัญหากับการขายทำกำไรมันโดยพลัน แต่ความผันผวนของมันก็อาจทำให้คุณอยู่ในสถานะที่ผิดทางได้ ซึ่งเมื่อถึงเวลาที่ผิดทางแล้ว คุณจะกล้าขายตัดขาดทุนออกมาหรือไม่ ก็น้อยคนนักที่จะยอมมอบตัวตัดขายขาดทุนออกมา พฤติกรรมการขายหุ้นเมื่อถึงเวลากำไร หรือตอนขาดทุนนั้น จะเป็นคำตอบที่ว่า คุณกล้าได้กล้าเสียจริงๆหรือเปล่า มีเรื่องเล่าให้ฟังจากไอดอลเซียนหุ้นสายเทคนิค ผู้โด่งดังในเมืองไทย เจ้าของพอร์ตหุ้นหมื่นล้าน เสี่ยปองวัชระได้ให้สัมภาษณ์ว่าเขาได้ตัดขาดทุนหุ้น ที ที แอนด์ ที ไปเมื่อหลายสิบกว่าปีก่อน สูญเสียกว่าหลายสิบล้าน ซึ่งเป็นมูลค่าที่สูงมากในขณะนั้น เสี่ยแกบอกว่าถ้าวันนั้นผมไม่ขาย สงสัยวันนี้ผมได้ขายเต้าหวยไปแล้ว ไม่ได้มานั่งเทรดหุ้นเหมือนทุกวันนี้หรอก เพราะฉะนั้นคุณเองก็ควรตอบตัวเองให้ได้จริงๆว่า คุณกล้าได้กล้าเสียหรือไม่ สิ่งที่อยู่ในความคิดกับเหตุการณ์จริงที่จะเกิดขึ้น อาจเป็นหนังคนละม้วน ถ้าคุณตอบโจทย์ผิด ว่าคุณพร้อมรับความเสี่ยง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ ความเสียหายอย่างหนักที่เกิดจากการลงทุนในหุ้น มันจะทำร้ายคุณจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยทีเดียว มาถึงตรงนี้ก็อาจมีคนเริ่มลังเลสงสัย ว่าฉันเองก็ยังไม่รู้ไม่มั่นใจ ว่าจะรับความเสี่ยงได้มากขนาดไหน คำตอบง่ายๆคือ คุณไม่รู้หรอก จนกว่าคุณจะเจอมันเองกับตัว ดังนั้นไม่ว่าจะตอบโจทย์เรื่องการยอมรับความเสี่ยงผิดหรือไม่ ก็อย่าให้มันเสียหายมากจนเกินไปนัก เริ่มลงทุนแต่น้อยๆ คำว่าน้อยๆในที่นี้ ไม่ใช่จำนวนเงิน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน หรือ หนึ่งล้าน เพราะเงิน หนึ่งร้อย บาทของแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่มันคือยอดเงินที่คุณพร้อมจะเสียมันไป เพื่อจะจ่ายค่าวิชาในสนามจริง แบบไม่เดือดร้อนอะไร นี่คือสิ่งที่ผมแนะนำ ความจริงในตลาดหุ้น มันอาจจะไม่ใช่เรื่องน่ากลัว อย่างที่ผมพูดในขณะนี้ และคำว่า high return ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเจอกับ high risk เสมอไป เพราะหากคุณมีแผนการที่ดี ก็อาจสามารถจัดการหรือลด risk ลงมาได้ ก่อนที่จะไปกันต่อ อย่าลืม Subscribe Like Share กันหน่อยครับ ดังนั้นแล้วเราจึงมาต่อที่คำถามที่สองว่า คุณมีแผนการหรือไม่ ฟังแล้วก็อย่าเพิ่งรู้สึกเริ่มเหนื่อยหน่าย เพราะแผนการคือสิ่งที่คุณควรเริ่มเอาไว้ตั้งแต่แรก ไม่ใช่ว่ากลัดกระดุมจนจะหมดเม็ดสุดชายเสื้อแล้ว เพิ่งจะมารู้ว่าผิดตั้งแต่เม็ดแรก ไม่ว่าผมจะแนะนำอะไรให้คุณในคลิปนี้ ผมจะเริ่มด้วยคำถามให้คุณตอบตัวเองก่อนเสมอๆ ผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับ ในสนามรบหรือแม้แต่ในเกมสงคราม เพื่อให้เราเป็นผู้ชนะ คุณควรจะรู้ให้ได้ว่า คุณจะใช้อาวุธอะไรได้เก่งและถนัดที่สุด หากเราถนัดดาบ แต่ดันไปหยิบธนูมาใช้ ก็คงใช้ได้ไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร เราซึ่งอาจเป็นเพียงแค่ทหารเลว มองไปรอบๆ เห็นเหล่าขุนพล ล้วนแต่ใช้ทวน แทนที่จะฝึกทวนให้เชี่ยวชาญก่อน ดันเลือกหยิบทวน ลงสนามรบมาซะตั้งแต่ครั้งแรก อย่างนี้เรียกว่าหล่นหาที่ตายชัดๆ อาวุธที่คุณอาจใช้ได้ถนัด อาจไม่เคยมีขึ้นมาในโลกนี้เลยก็เป็นได้ ฟังถึงตรงนี้ อย่าเพิ่งเหนื่อยท้อใจ ว่าผมจะแนะนำเรื่องเยอะเรื่องยากให้กับคุณ วางใจผมเถอะครับ ผมจะแนะนำสิ่งสำเร็จรูปให้กับคุณ เราอยู่ในยุคข้อมูลข่าวสารเบอร์นี้แล้ว อะไรเร็วได้ ก็อย่าไปช้าเลยครับ วิธีคัดสรร อาวุธใช้งาน หรือการวิเคราะห์หุ้น สองแนวทางหลัก เพื่อใช้สำหรับเลือกหุ้นลงทุน คือทางปัจจัยพื้นฐาน และทางปัจจัยเทคนิค การวิเคราะห์ทางปัจจัยพื้นฐาน คือการใช้ข้อมูลงบการเงิน ไม่ว่าจะเป็นงบดุล งบกำไรขาดทุน อัตราส่วนทางการเงิน ข่าวเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การเคลื่อนไหวของบริษัท ความโปร่งใส ความสามารถของผู้บริหาร และข้อมูลอีกหลายๆอย่าง ที่อาจส่งผลกระทบต่อสถานะทางการเงิน หรือผลการดำเนินงานของบริษัท นำมาสรุปตีมูลค่าบริษัทที่ควรจะเป็น เพื่อใช้เป็นเกณฑ์ในการซื้อหรือขาย หากประเมินแล้ว บริษัทมีมูลค่าสูงกว่าราคาตลาดที่เป็นอยู่ในขณะนั้น ก็พิจารณาเข้าซื้อลงทุนได้ ในทางตรงกันข้าม หากประเมินแล้วบริษัทมีมูลค่าต่ำกว่าราคาตลาดที่เป็นอยู่ในขณะนั้น ถ้าเรามีหุ้นตัวนั้นอยู่ ก็พิจารณาขายออกมาซะ ส่วนการวิเคราะห์ปัจจัยทางเทคนิค คือการใช้ข้อมูลราคา ปริมาณการซื้อขายในอดีต มาพิจารณาในรูปแบบกราฟ ที่นิยมคือกราฟในรูปแบบแท่งเทียนญี่ปุ่น อาจนำข้อมูลมาทำเป็นดัชนี หรือ indicator ต่างๆ เพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุน โดยสามารถจับจังหวะ timing ในการซื้อและขายได้อย่างเป็นเหตุเป็นผล และเพิ่มเติมให้ในแนวทางที่สามก็คือนำแนวทางทั้งสองแบบข้างต้น ทั้งทางพื้นฐานและทางเทคนิคมาผสมกัน เรียกว่าไฮบริด เนื่องจากทางพื้นฐานมีลักษณะเด่นในการประเมินมูลค่า ส่วนทางเทคนิคมีลักษณะเด่นในการจับจังหวะการซื้อขาย การใช้รูปแบบผสมนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนยิ่งขึ้นไปอีก แต่มีโมเดลหนึ่งซึ่งได้รับความนิยมมาก เนื่องจากมีผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพ และการบริหารความเสี่ยงเป็นอย่างดี นี่คือการวิเคราะห์แบบ CanSlim โดยผมจะไม่ขอลงรายละเอียดในคลิปนี้ เอาไว้โอกาสหน้านะครับ คราวนี้เราก็รู้กันแล้วว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือในการวิเคราะห์อะไรให้เลือกใช้กันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทางปัจจัยพื้นฐาน ทางเทคนิค หรือผสม ก็เลือกใช้เอาสักอย่างแบบที่ถูกจริตกับเรา หรือพูดอีกนัยหนึ่งว่า เลือกอาวุธแบบที่เหมาะมือกับเราสักอย่าง โดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งทำการบ้าน นั่งทำข้อมูลเองทั้งหมด ให้กระบวนการเหล่านี้เป็นหน้าที่ของนักวิเคราะห์ของบริษัทหลักทรัพย์ และคุณก็เลือกใช้เอา แบบไม่ต้องเหนื่อยทำเอง จะเบาแรงไปกว่าได้มาก ให้หน้าที่ของคุณมีเพียง อ่าน คิด แล้วก็ตัดสินใจ แค่นี้พอแล้วครับ สรุปมาทบทวนกับสองคำถาม ข้อหนึ่ง คุณกล้าได้กล้าเสียหรือไม่ พอจะแปลเป็นภาษาทางวิชาการได้ว่า ความเสี่ยงที่คุณยอมรับได้น่ะ เบอร์ไหน หากคุณไม่พร้อมรับความเสี่ยงที่มีในตลาดหุ้น ก็ควรหันหลังให้มัน เพราะมันไม่เหมาะกับเรา ถ้ามันไม่เหมาะจะไปดึงดันกับสิ่งที่ไม่ใช่ทำไมล่ะครับ แต่ถ้าคุณพร้อมรับความเสี่ยง พร้อมรับกับความสูญเสีย ผลตอบแทนที่อาจเกิดขึ้นในตลาดหุ้น ก็น่าจะเป็นผลลัพธ์ตอบแทนให้กับคุณในวันข้างหน้า รางวัลเป็นของผู้กล้าอะไรทำนองนั้น ข้อ สอง คุณมีแผนการหรือไม่ ข้อนี้ฟังดูเหนื่อย แต่ในทางปฏิบัติไม่เหนื่อยมากนัก จำได้ไหมครับ คุณแค่เพียง เลือก อ่าน คิด แล้วก็ตัดสินใจ อย่าเหนื่อยทำเอง อย่ารื้อบ้านเพื่อฆ่าแมลงสาบเพียงตัวเดียว คุณจะต้องเลือกเครื่องมือ เลือกอาวุธที่เหมาะกับคุณ เพื่อออกไปทำศึกในสนามรบ และได้ชัยชนะกลับมา อันที่จริงแล้ว แผนการลงทุนในหุ้น มันมีมิติและมีอะไรมากกว่าการวิเคราะห์หุ้น สำหรับมือใหม่ ผมอาจแนะนำได้ว่าให้เลือกลงทุนใน Index Fund หุ้นพื้นฐานดี Market Cap ขนาดใหญ่ หรืออย่างน้อยที่สุด เลือกลงทุนในกลุ่มเซ็ตห้าสิบ เอาไว้ก่อน ก็น่าจะพอเอาตัวรอดในสนามที่โหดร้ายนี้ได้ เนื่องจากหุ้นที่มีอยู่กว่าพันตัวในตลาดหลักทรัพย์ หุ้นในกลุ่มเซ็ตห้าสิบ มีความเสี่ยงเมื่อนำไปเปรียบเทียบกับหุ้นตัวอื่นๆ แบบต่ำกว่ามาก สำหรับนักลงทุนมือเก่งมือเก๋า ผมก็คงจะไม่มีอะไรไปแนะนำได้มาก นอกจากเตือนกันว่าบริหารความเสี่ยงให้ดี ไม่ต้องกังวลเรื่องผลตอบแทน เพราะผลตอบแทนมันดูแลตัวมันเองได้ คำถามสองข้อที่ผมฝากไว้ หากคุณตอบได้อย่างชัดเจน ได้คำตอบที่เหมาะสมเป็นตัวคุณเองจริงๆแล้วแล้วก็ ยินดีด้วยครับ สูตรพร้อมรบแบบจอห์นวิก อยู่ในมือคุณแล้ว และก่อนจะจากกันไป อย่าลืมเพื่อให้เราได้ไปต่อกับ YouTube กรุณา Subscribe ไลค์แชร์กันด้วยนะครับ ช่อง HowMoney เรามีอุดมการณ์จะเสิร์ฟข้อมูล ความรู้ให้ถึงมือท่าน นิ้วท่าน หูท่าน ในอนาคตอย่างต่อเนื่อง อย่าลืมกันก่อนนะครับ ขอบคุณครับ